ตอนนี้ช่างเกียรติก็กำลังปรับปรุงซาเล้งคันเก่าๆอีกแล้วนะครับผม เพราะว่ารู้สึกสภาพอาการ
หัก
จะหักอีกแล้ว
หักแล้ว
ผมว่าดัดนะ
มันหัก
เฮ้ยหาเหล็กมาดัดได้ไหม
อืม
ดัดไม่ให้ล้อมันเงี่ยงนี่ไหม
จะเรื่อง
เพราะมันเสียศูนย์เนี่ยรถ
อืม
รถเสียศูนย์นะครับผม เพราะว่าบรรทุกเกินอัตรานะครับ บรรทุกเกินอัตรากำนันท่านกำนันบรรทุกปุ๋ยทีละสี่กระสอบห้ากระสอบ มันต้องดัดตรงนั้นให้มันโค้งขึ้นมา มีเหล็กงานบ่แสลงของถ้ามีแสลงของงัดขึ้นมา มันโค้งไงถ้าถ้าถ้าล้อมันแบะออกไปมันก็จะดีกว่านี้อยู่
ก็นั่นงู
อืมอืมมันโงลงด้วยนะนะ มันก็เลยทำให้รถล้อแบะออก นี่ล้อมันเอียงนะครับผมล้อมันเอียง ล้อเอียงเพราะอะไรเพราะ ตัวรถมันโค้ง ตัวรถมันโค้งต้องถอยซาเล้งใหม่แล้วมั้งสองพันแปดมาติดตั้งเอาเองนี่มาตัดตัวนี้ต่อใส่ต่อใส่
อืม ซื้อมาเลย
สองพันหกไปเอามาเลยสามลงถาบมือนี่เลยไปเอามาเลยไป สองพันหกแล้วก็มาตัดใส่เลยไม่ต้องให้เขาอันนี้ ของเขาก็ทำมีมาด้วยไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
เขาให้มาเลยสองที่สามที่นั่นแหละ เรามาเชื่อมใส่เองก็ยังดีกว่า อันนี้ก็เอามาโมใหม่ใส่คันใหม่ไป
ไอ้พวกปอเขา
เออได้ซ้ำนั่นก็ได้
สองถุงกับพันกว่าบาทพันสอง
ก็ปรับปรุงใหม่ดีกว่า เพื่ออันนี้ เพราะมันจะอยู่ได้นานกว่าเลยอันนี้ค่อย เราเอาออกมาดัดดีๆทำดีๆให้มันอันนี้ เพราะมันรถมันเสียศูนย์แล้ว นะครับเดี๋ยวตัดสินใจเอาออกคันใหม่เลยครับผม ดีกว่าจะมาเที่ยวซ่อมเที่ยวซ่อมแล้วอันตรายด้วยนะ มันอันตรายนะเนี่ยเพราะขี่ไปบางทีมันจะพาหัก พาหักแล้วรถล้มไปเลยนะ คนอาจจะเจ็บไม่ใช่อะไรนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วครับผม เพราะรอยรอยรอยเราซ่อม รอยเสริมรอยอะไรต่อมีอะไร ซ่อมเสริม เติมแต่งไปเยอะใช่ไหม มันก็อันตรายครับผมโอเคครับผมขอบคุณนะครับ ไปแล้วครับ